ส่วนผสมหลักของผงซักฟอก ผงซักฟอกทั่วไปสำหรับซักผ้าหรือทำความสะอาด มักประกอบด้วยสารหลายชนิดที่ช่วยขจัดคราบ และเพิ่มประสิทธิภาพการซัก เช่น 1. สารลดแรงตึงผิว เช่น ลิเนียร์ อัลคิลเบนเซนซัลโฟเนต LAS โซเดียมลอริลซัลเฟต SLS ช่วยละลายคราบไขมันและสิ่งสกปรกให้หลุดออกง่าย 2. สารเพิ่มด่าง เช่น โซเดียมคาร์บอเนต โซเดียมซิลิเกต ช่วยปรับค่า pH และลดความกระด้างของน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการซัก 3. สารฟอกขาว เช่น โซเดียมเปอร์คาร์บอเนต ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ช่วยให้ผ้าขาวสะอาดกำจัดคราบ 4. เอนไซม์ เช่น โปรตีเอส อะไมเลส ไลเปส ช่วยย่อยคราบโปรตีน แป้ง และไขมัน 5. สารช่วยอื่น น้ำหอม สี สารกันชื้น Anti-caking Agent และสารกันเชื้อรา ผลกระทบเมื่อผงซักฟอกเข้าสู่ร่างกายมากๆ การได้รับผงซักฟอกเข้าสู่ร่างกายไม่ปลอดภัย ทั้งการกิน สูดดม หรือสัมผัสเป็นเวลานาน 1. หากกลืนเข้าไป ระคายเคืองช่องปาก คอ และหลอดอาหาร อาเจียน คลื่นไส้ ปวดท้อง ท้องเสีย เข้าปอดได้จากการสำลัก อาจทำให้ปอดอักเสบ หายใจลำบาก 2. หากสูดดมผงหรือไอระเหย ระคายเคืองจมูก คอ และปอด ไอ แสบจมูก หายใจติดขัด ในรายรุนแรงอาจเกิดหลอดลมอักเสบ 3. หากสัมผัสผิวหนังหรือดวงตา ผิวหนัง ระคายเคือง แดง แห้ง แตก หรือผื่นแพ้ ดวงตา แสบตา น้ำตาไหล กระจกตาอักเสบ 4. การได้รับมากๆ หรือเป็นเวลานาน สารบางชนิด เช่น ฟอสเฟต หรือสารลดแรงตึงผิวเข้มข้น อาจทำให้ร่างกายเสียสมดุลอิเล็กโทรไลต์ หากปริมาณมากอาจเกิดภาวะเป็นพิษต่อระบบทางเดินอาหารและระบบหายใจ ต้องรักษาโดยแพทย์ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น กลืนเข้าไป ห้ามทำให้อาเจียนเอง ให้ดื่มน้ำสะอาดหรือนมเล็กน้อย แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล เข้าตา ล้างด้วยน้ำสะอาดไหลผ่าน 10-15 นาที แล้วพบแพทย์ สัมผัสผิวหนัง ล้างด้วยสบู่อ่อนๆ และน้ำสะอาด หากแดงหรือผุพองให้พบแพทย์ สูดดม เคลื่อนผู้ป่วยไปในที่อากาศถ่ายเท หากหายใจลำบาก ควรพบแพทย์